คน สาม กลุ่มนี้อยู่ด้วยชีวิตจะดี กลุ่มแรกเลยก็คือคนขยันตรงไปตรงมาครับ คุณอยู่กับคนขยันเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าอยู่เฉยไม่ได้อะเอาบ้างขยันบ้างนะครับ มีแนวโน้มที่เราก็จะขยันเช่นกัน กลุ่มที่ สอง ก็คือคนที่เป็นนายตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ คนที่ทำฟรีแลนซ์แต่ต้องดูแลตัวเองไม่มีเจ้านายมาสั่ง คุณอยู่กับคนกลุ่มนี้นะ คุณจะได้ สอง อย่าง อย่างแรกเนี่ยคือคุณจะได้วินัยจากคนพวกนี้ครับ เพราะเขาต้องคุมตัวเองเขาไม่มีใครสั่ง กับอีกอย่างหนึ่งคุณจะได้เห็นกระบวนการคิดของคนที่เขาเป็นเจ้าของกิจการว่ามันเริ่มยังไง ดูแลยังไงจบตรงไหนนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ สาม ก็คือกลุ่มคนที่เป็นคนสำเร็จแล้วนะ คุณอยู่กับคนพวกเนี้ยคุณจะได้วิธีคิด คุณจะได้คำแนะนำคุณจะได้คำปรึกษาที่ดีนะฮะในการประสบความสำเร็จในชีวิต ฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอคนกลุ่มนี้แล้วรักษาเขาไว้ให้ดีนะครับ อย่าไปทำตัว toxic ใส่เขา เพราะคนพวกเนี้ยเขาจะไม่ชอบอยู่กับคน toxic นะครับ แล้วก็อาจจะขอคำแนะนำแล้วมีอะไรบวกๆเนี่ยก็แบ่งปันให้เขาบ้าง เพื่อเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน